การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นการศึกษาเรื่องราวของผู้คนตัวเล็กๆและเหตุการณ์ต่างๆท่ามกลางกระแสสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในอดีตและความทรงจำของผู้คนในท้องถิ่นถูกถ่ายทอดผ่านคำบอกเล่าและสืบต่อแนวความคิดวิถีปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน ในการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มักจะมุ่งเน้นเฉพาะเหตุการณ์ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในระดับมหภาคเรื่องราวของท้องถิ่นในอดีตจึงไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นข้อมูลเชิงวิชาการในการอ้างอิงมากนักทำให้นับวันมีแต่จะเลือนหายไปจากความทรงจำของผู้คนและสาบสูญไปตามกาลเวลา ถึงแม้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจะเป็นเรื่องราวเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่หากแต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านี้กลับเป็นชีวิตจิตวิญญาณความคิดและพฤติกรรมของผู้คนที่หลอมรวมเป็นแรงสั่นสะเทือนต่อเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ภาคกลางเป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งอุดมไปด้วยเรื่องราวอันหลากหลายทางประวัติศาสตร์ด้วยเหตุที่พื้นที่ภาคกลางเป็นดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติเป็นศูนย์กลางการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรมเป็นแหล่งอารยธรรมและเป็นศูนย์กลางของอำนาจทางการเมืองพื้นที่ภาคกลางจึงมีผู้คนจากดินแดนอื่นอพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาทำมาหากินและตั้งรกรากตั้งแต่ครั้งอดีตกระทั่งถึงปัจจุบันทำให้เกิดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ซึ่งล้วนผูกโยงกับวิถีชีวิตความทรงจำของผู้คนในชุมชนท้องถิ่น ระบบการศึกษาไทยในปัจจุบันเน้นให้เยาวชนเรียนรู้ในสิ่งที่อยู่ไกลตัวมากกว่าเรื่องราวใกล้ตัวทำให้เยาวชนและผู้คนในยุคสมัยใหม่กลายเป็นผู้ที่ไม่รู้จักเรื่องราวของท้องถิ่นตัวเองเยาวชนขาดความรักความผูกพันต่อท้องถิ่นยอมปล่อยให้สิ่งแปลกปลอมที่ไม่เหมาะสมจากภายนอกหลั่งไหลเข้าสู่ชุมชนของตนส่งผลให้เกิดปัญหาด้านต่างๆตามมาด้วยเหตุนี้การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจึงเป็นวิธีการสำคัญที่จะช่วยให้เยาวชนเกิดจิตสำนึกตระหนักถึงคุณค่าและเป็นการสร้างความผูกพันให้กับตนเองและท้องถิ่นของตนได้อีกทางหนึ่ง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว.จึงได้มอบหมายให้สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล จัดทำโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งดำเนินการไปพร้อมๆกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
จังหวัดที่รับผิดชอบเนี่ยมี7จังหวัดด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลย เชิญให้อาจารย์ที่มีความสนใจ มีเวลาที่จะทำงานเต็มที่เนี่ยแล้วก็ มีความรักเด็กเนี่ยนะคะเข้ามาร่วมโครงการโดยที่เราก็แบ่งงานกันเป็น7จังหวัดก็มีอาจารย์7คนเนี่ยควบคุมค่ะสำหรับในเรื่องกลวิธีในการที่เราจะหาเด็กเข้ามาร่วมโครงการนี้ก็ยากพอสมควรค่ะเพราะว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ยพอ เห็นว่าเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อไม่น่าสนใจแล้วรวมทั้งมันมีคำว่าวิจัยเข้าไปด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้กลยุทธ์หลายเรื่องเลยทั้งการติดต่อผู้อำนวยการโดยตรงการที่จะโน้มน้าวให้ท่านเห็นประโยชน์ของงานวิจัยนะคะแล้วก็อาจจะต้องเล่าถึงลักษณะของการดำเนินงานโครงการที่มันจะทำให้เด็กเนี่ย เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็จะใช้วิธียังไงที่จะทำให้เด็กไม่เบื่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราเปิดโอกาสให้อาจารย์ที่ปรึกษาเป็นคนคัดเลือกเด็กขึ้นมาด้วยนะคะก็คือมองในเรื่องของความพร้อมของเด็กที่จะเข้าร่วมทำ โครงการยุววิจัยได้แล้วก็ จะเห็นว่าเด็กหลายๆคนเนี่ยเป็นเด็กที่อาจจะเรียนหนังสือไม่เก่งเป็นเด็กหลังห้องแต่ว่าเขามีความสนใจใฝ่รู้ในประเด็นที่เขาตั้งขึ้นมานะคะ ก็ได้พูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาหลายๆท่านที่เข้าร่วมโครงการก็บอกว่าเห็นพัฒนาการของเด็กกลุ่มนี้มากนะคะว่าเด็กก็กระตือรือร้นนะคะแล้วก็ใส่ใจในการที่จะลงไปเก็บข้อมูลภาคสนามในพื้นที่นะคะแล้วก็ ทำให้เด็กมีความกล้าคิด กล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็ ทำให้สิ่งสำคัญเลยเนี่ยที่มองเห็นก็คือเด็กเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับคนในชุมชนหรือว่าแม้แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ ในครอบครัวของตัวเองมากขึ้นจากการทำงานโครงการนี้นะคะ
เด็กอาจจะไม่ค่อยรู้จักวิจัย แต่เด็กมีความสนใจใคร่รู้ เด็กมีความเพียร เด็กตั้งใจทำงานก็ ภาพรวมก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีผมว่านะในทัศนะผมประเมินเนี่ย เด็กมีความ เปลี่ยนแปลงในอย่างที่เราพอใจ ในแง่ของการวิจัยนะเด็กสามารถ มีความเป็นนักวิจัย ความเป็นนักวิจัยของผมหมายถึงว่าเด็กรู้จักตั้งคำถาม รู้จักเก็บข้อมูล แล้วก็รู้จักหาคำตอบด้วยตัวเอง ก็คิดว่าโครงการประสบความสำเร็จ ในส่วนตรงนี้ในส่วนของความเป็นนักวิจัย ที่เราเรียกว่าสร้างยุววิจัยเนี่ยเราสามารถทำให้ยุววิจัยเป็นนักวิจัยขึ้นมาได้
ในการดำเนินโครงการมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะด้านการวิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้กับครูที่ปรึกษาและนักเรียนโดยการจัดให้มีการเข้าค่ายสำหรับนักเรียนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปตามโรงเรียนต่างๆใน7จังหวัดมีการจัดประชุมเสริมความรู้เพื่อครูที่ปรึกษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการทำงานด้านการวิจัยซึ่งกันและกันโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์ทั้งนี้เพื่อให้ทั้งครูที่ปรึกษาและนักเรียนผู้ทำวิจัยได้ใช้ประโยชน์จากเครื่องมือวิจัยในการสืบค้นและเข้าถึงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นตนเองอย่างมีประสิทธิภาพและถูกต้องที่สุด
เราไปเก็บข้อมูลเนี่ยนะไม่ว่าจะไงก็ตามทีเราต้องมีการจัดระบบข้อมูลของเรา เพราะถ้าเราจัดระบบข้อมูลได้ดีเราก็จะนำมันไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะข้อมูลที่เราไปเก็บได้จากการสัมภาษณ์วันโน้นทีคนโน้นทีคนนี้ท้ายที่สุดเนี่ยมันต้องเอามารวมประมวลกันคัดไอ้ที่จะใช้แล้วก็คัดไอ้ที่ไม่ใช้ออกไปนะฮะเสร็จแล้วก็เอามาประมวลรวมกันดูซิว่าเราจะเชื่ออันไหนเราจะใช้อันไหนเราจะทำยังไงกับมัน
ในช่วงระยะเวลาการดำเนินโครงการที่ผ่านมาเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจาก 98 โรงเรียนใน 7 จังหวัดของพื้นที่ภาคกลางได้แก่นครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาครและสุพรรณบุรี มียุววิจัยถึง 114 โครงการ
คือเนื่องจากว่าโครงการนี้ต้องออกไปภาคสนามใช่ไหมคะต้องออกไปในท้องที่ต่างๆนะคะคือจริงๆแล้วก็คืออยู่ในชุมชนใกล้ๆกับโรงเรียนนั่นเองนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่เรียกว่าเด็กเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสได้ออกไปนอกห้องเรียนสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพองานของเราเนี่ยเริ่มต้นด้วยว่าจะต้องไปค้นหา เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของตัวเองในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเด็กๆก็จะเริ่มรู้สึกสนุกแล้วค่ะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันมีความสลับซับซ้อนยากพอสมควรนะคะแต่ว่าด้วยความตื่นตาตื่นใจของเด็กเนี่ยก็จะสนุกสนานแต่หลังจากที่ออกภาคสนามไปจริงๆแล้วเนี่ยก็จะพบว่าการที่จะไปได้ข้อมูลมาจาก ในสนามเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะอย่างคุณป้าคุณลุง ที่จะให้ข้อมูลเนี่ยเราตั้งคำถามไปแล้วท่านก็ไม่ตอบตรงคำถามของเราหรือว่าคำถามวิจัยของเราเนี่ยบางทีท่านก็ไม่เข้าใจให้ถามใหม่แล้วบางทีก็เล่าเรื่องที่เราไม่ได้ถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆก็จะ มารายงานให้ฟังเป็นระยะระยะค่ะแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็เขาก็ได้ปรับตัวนะคะพยายามที่จะ ทำให้งานในโครงงานของเขาเนี่ยสำเร็จ
นักเรียน 5 คนและครูที่ปรึกษา 1 คน จากแต่ละโรงเรียน ได้พัฒนาหัวข้อวิจัย ฝึกฝนวิทยายุทธเพื่อพัฒนาเทคนิคการเก็บข้อมูล การตั้งคำถาม เน้นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านคำบอกเล่าจากผู้คนในชุมชน สังเคราะห์ข้อมูล เรียบเรียงเป็นประวัติศาสตร์นิพนธ์เชิงสารคดี และในท้ายที่สุด ทุกโครงการได้ร่วมกันนำเสนองานวิจัยในรูปแบบของนิทรรศการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน รวมพลังยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นภาคกลาง ที่ได้จัดไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2553 ณ สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ศาลายา จังหวัดนครปฐม
ถ้าอยากจะต่อยอดโครงการนี้นะคะก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปแล้วก็คือว่า ถ้าสามารถที่จะทำต่อไปในอนาคตเนี่ยได้คือขยายโครงการเนี่ยไปให้ทั่วทุกจังหวัดเลยแล้วก็ขยายไปยังน้องๆในทุกๆระดับชั้นได้เนี่ยก็จะเป็นการดีแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยเมื่อเราทำลงไปแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยทำลงไปให้คนท้องถิ่นเนี่ยได้รับรู้แล้วเนี่ยถ้าเกิดคนท้องถิ่นเนี่ยมาร่วมมือกัน มาช่วยต่อยอดตรงนี้อย่างเช่นน้องๆทำโครงการมาแล้วเนี่ยมีคนในท้องถิ่นเข้ามาร่วมกันที่จะอาจจะมีการจัดกิจกรรมหรือมาการทำพิพิธภัณฑ์ร่วมกันหรือว่าขยายต่อยอดโดยที่อบจ.อบต.อะไรเนี่ยเข้ามาร่วมเข้ามาช่วยในการที่จะสนับสนุนทุนในการที่จะขยายให้เป็นโครงการใหญ่นะคะแล้วก็นำเสนอโครงการนี้ต่อๆไปหรือพัฒนาให้เป็นโครงการต่อยอดไปในอนาคตอาจจะหาคำตอบที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกนะคะแล้วก็เอาไปนำเสนอในรูปแบบทั้งที่จะสามารถที่จะทำเป็นสื่อได้ต่างๆหลากหลายชนิดนะคะสื่อวิดีทัศน์หรือว่า เป็นนิทรรศการก็ได้หรือว่าจะเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์หนังสืออีบุ๊ก แอนิเมชันต่างๆเนี่ยพวกนี้ เด็กๆเขาจะทำได้เก่งอะค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะคือคิดว่า เป็นเรื่องสำคัญ ต่อการปฏิรูปการศึกษาของประเทศเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้กระตุ้นให้เด็กเนี่ยนะคะ สังเกตสังกาออกไปหาความตอบด้วยตัวเองนะคะการเรียนรู้ด้วยตัวเองแทนที่กับลักษณะการสอนแบบเก่าเนี่ย มันน่าจะดีมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคิดว่าประโยชน์เนี่ยอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะเพราะว่ากระทรวงศึกษาธิการก็ดูแลเด็ก ระดับมัธยมเลยทั้งประเทศเลยใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าได้เอาไปต่อยอดขยายเข้าไปในโรงเรียนต่างๆของในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการแล้วเนี่ย ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยนะคะก็จะทำให้วันหนึ่งเนี่ยเด็กของเราเนี่ยก็จะ อะไรฮะคือมีความตื่นตัวในเรื่องของการเรียนรู้มากขึ้นนะคะ
พลังและคุณค่าของความร่วมมือในการเสริมสร้างให้เยาวชนได้รู้วิธีการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตนในครั้งนี้นอกจากจะนำไปสู่การขับเคลื่อนการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ที่ครูได้เปลี่ยนบทบาทจากผู้ใช้ความรู้เป็นผู้สร้างความรู้และนำประโยชน์ไปสู่นักเรียนแล้วทักษะการวิจัยยังเป็นเครื่องมือที่ฝึกให้เยาวชนหรือยุววิจัยได้ตระหนักรู้ถึงความสลับซับซ้อนและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคม
สิ่งสำคัญเนี่ยคือเขาได้จิตสำนึกในการรักท้องถิ่นนะคะเขาได้เรียนรู้ว่า รอบตัวเขานะคะมีอะไรที่ดีบ้างซึ่งเป็นสิ่งที่เขามองข้ามนะคะเขาไม่เคยหยุดคิดหรือว่าหยุดมองมาก่อนเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะทำให้เขา หันมามองว่า ในท้องถิ่นของเขามีอะไรที่ดีบ้างนะคะ แล้วก็มันเป็นประกายที่จะทำให้ เด็กๆเนี่ยค่ะ รู้ถึงคุณค่าทั้งในเรื่องของทรัพยากรทั้งในเรื่องของวัฒนธรรมในท้องถิ่นนะคะแล้วก็ หวังใจว่าต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นต้นกล้าต้นหนึ่งที่จะ สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือว่าเป็นคนที่ มีความรู้มีองค์ความรู้เรื่องของท้องถิ่นของตัวเองดีไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเขาก็จะ สามารถที่จะฝ่าฟันหรือแก้ไขปัญหาไปได้ ต่อไปในอนาคตได้
ส่วนตัวนักเรียนที่จะได้ นะคะ เช่นในเรื่องของความรับผิดชอบ อันนี้เท่าที่เห็นเนี่ยสำคัญมากนะคะ เขารับผิดชอบ กับตัวเองก็คือต้องทำงาน ให้เสร็จ เนี่ยนะคะ รับผิดชอบกับกลุ่ม นะคะ คือรับผิดชอบส่วนไหนไปแล้วเนี่ย เมื่อกลุ่มได้แบ่งงานแล้วเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบนะคะ เป็นงานของกลุ่มทั้งหมด กลุ่มสำเร็จ นะคะ ก็ถือว่าตัวเองสำเร็จด้วย
ผลจากการดำเนินโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไม่เพียงเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์คนรุ่นใหม่ที่สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างรู้เท่าทันร่วมตัดสินใจและไม่ยอมสยบต่อการเปลี่ยนแปลงที่ไร้ประโยชน์แต่บทเรียนหลักๆที่ถูกถักทอลงไปในความนึกคิดของเด็กๆคือความรักและความภาคภูมิใจในวิถีแห่งท้องถิ่นและจิตวิญญาณความเป็นตัวตนที่ถูกหล่อหลอมกล่อมเกลาต่อกันมา วันนี้นักยุววิจัยประวัติศาสตร์ตัวน้อยเหล่านี้คือผู้ที่จะสานต่อเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าให้อยู่คู่แผ่นดินไทยให้ยั่งยืนยาวนาน
คืออยากจะบอกเยาวชนว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูเก่งมากเลยนะจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ยคือจากการที่ได้ทำงานกับเขาร่วมปีกว่าเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าเยาวชนทั้งหลายเนี่ยบางทีเนี่ยมีสิ่งที่เขารู้นะคะเขาอยากรู้เป็นสิ่งที่บางทีที่เราเห็นเป็น ธรรมดามากๆเลย แต่ต่อชีวิตประจำวันอะไรของเราเนี่ยนะคะแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่อยากให้ผ่านเลย อยากให้ ทุกคนเนี่ยหันไปดูรอบตัวของเราว่าอะไรเกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเราได้บ้างนะคะทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้นนะคะแล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นอีกเนี่ยเราจะมีวิธีที่จะ ดูแลรักษากันได้อย่างไรนะคะแล้วก็คิดว่า เราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่พวกหนูๆยังเป็นเด็กๆอยู่เนี่ยค่ะ